ดีค่ะ มาค่ะ เบาใต้ นี่ ตอนน้อยๆ เบิ่งดู อื้อหือ เปรี้ยวกำลังดี อื้อหือ ไม่ฝาดนะคะ เปรี้ยวๆ กรอบ พวงละ 20 นะคะ พวงละ 20 น้ำปลาหวาน 10 บาท พริกเกลือแถมฟรีนะคะ นี่ จะเอาแบบพวงหรือว่าจะเอาแบบผ่าก็ได้นะคะ เป็นพวงละ 20 เหมือนเดิมค่ะ พร้อมส่งนะคะ ในบ้านแพงพร้อมส่งจ้า ค่ะ ใครชอบแซ่บๆ แซ่บๆ แก้ง่วง แก้วิน แก้เมาค้าง กรอบๆ เลย ผ่าครึ่งให้นะ สั่งได้นะคะ ผ่าครึ่งก็มี ถุงละ 20 บาท แถมพริกเกลือค่ะ ใครไม่ชอบผ่าก็เอาไปแบบนี้เลย 20 บาทนะคะ แซ่บแท้วะ กับน้ำปลาหวานนี่สุดยอดเลย เข้ากัน หน่อยน้อยหน่อย เบิ่งหน่อย สดๆ เลยนะคะ แซ่บ น้ำตาลค่ะ แซ่บมากค่ะ พอดีกินเลยทำไม กรอบๆ สั่งได้นะ ส่งฟรีในบ้านแพงจ้า